โฮมโปรสวัสดีค่ะ HomePro Shop Now ช็อปเลย
โฮมโปรสวัสดีค่ะ HomePro วันนี้
แหมพี่จูช่วงนี้เราเจอกันบ่อยเนาะ
อ่ะ เออใช่ใช่แล้วก็ช่วงนี้นอกจากเจอกันบ่อยแล้วเรายังเข้าครัวบ่อยด้วยนะคะเข้าครั่วบ่อยๆแบบนี้มีอะไรมานำเสนอค่ะ
เจอกันบ่อย ใช ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นชุดหม้อนี้เลยสแตนเลสแบบนี้ของ WORTHY นะคะตัวนี้บอกเลยว่ามาจากแบรนด์ CS เลยค่ะพี่จู
อ่าจ้ะ
เนื้อเงาเลยสวยงามมากเป็นเนื้อสแตนเลสอย่างดีคุณภาพดีนะทนทานเรียบหรูด้วยอ่ะและที่สำคัญเขามีมาด้วย2ชิ้นใน 1ชุดก็คือตัวหม้อตัวนี้16เซนติเมตรแล้วก็ตัวหม้อต้มนี้24เซนติเมตรเลยพี่จู
จริง เรียบหรูดูแพงอ่ะฮะ อ่าค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยใต้ต้นก้นหม้อของเขาเป็น ที่เสริมใช่เสริมอลูมิเนียมอย่างหนาขึ้นมาอีกนะคะเพื่อกระจายความร้อนได้ดีเลยค่ะพี่จู
สแตนเลส โอ้โหค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะด้ามจับนะคะยังถนัดมือนะคะแล้วก็ฝาตัวนี้ตัวหม้อนี่ด้ามจับหม้อก็ถนัดดีนะแข็งแรงทนทานนะคะฝาก็ทำจากสแตนเลสด้วยนะคะ
นี่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
และนอกจากนี้แล้วนะคะทั้งหม้อเล็กและหม้อใหญ่นะคะสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะคะแล้วรวมถึงเตา
ค่ะ ใช่
induction หรือว่าเตาแม่เหล็กเราด้วยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นผิวใต้เตาที่เขาผลิตมานะเพื่อให้วางกับเตา induction ได้เพราะว่าเตา
อ่าใช่ค่ะ
induction นี่จะต้องเป็นเตาที่ต้องเป็นหม้อที่วางกับใช่เฉพาะฉะนั้นเลยแบรนด์นี้เลยทำมาเพื่อให้ใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลย
เฉพาะ ค่ะครอบคลุมเลยทีเดียว
อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะคะพี่จูถ้าเกิดเราอยากได้แล้วสั่งซื้อแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะหนึ่งนะคะสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลยค่ะหรือว่า2นะคะสามารถติดต่อได้ที่ HomePro นะคะใกล้บ้านคุณทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เป็นการสั่งซื้อที่ง่ายมากๆค่ะแล้วก็สะดวกสุดๆเลยถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมช้อปปิ้งนะคะวันนี้กิ๊กกับพี่จุฝากไว้เพียงเท่านี้วันนี้ไปก่อนเนาะ HomePro Shop Now ช็อปเลย
ค่ะ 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 ค่ะ